KrusoOnLearn สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการวาดรูปสามเหลี่ยมกลับด้าน ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ สามเหลี่ยมกลับด้านที่เราจะทำการวาดในวันนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ แมวตัวนี้นะคะ เราจะ set size ให้เหลือขนาด 50 ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นรูปภาพที่เราวาดชัดขึ้นค่ะ ไปที่กลุ่มบอก Event ค่ะนำคำสั่ง when green flag click มาวางนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเซตให้ตัวละครของเราเนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่ง go to x y นะคะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มวาด ต่อไปนะคะเราจะใช้กลุ่มบอก pen นะคะ ซึ่งจะต้องไป add extension ค่ะ ไปที่ add extension นะคะ แล้วก็เพิ่มกลุ่มบอก pen ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการลบเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มวาดนะคะ ใช้คำสั่ง erase all มาวางค่ะ เมื่อลบเสร็จแล้วนะคะ เราจะสั่งให้ตัวละครของเราเนี่ยจรดปากกาลงเพื่อที่จะเตรียมวาดนะคะ ไปที่คำสั่ง pen down นะคะ เพื่อเป็นการจรดปากกาลงค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวละครของเราจะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ซึ่งจะเคลื่อนที่ไปกี่ก้าวเนี่ยแล้วแต่เรานะคะ ในที่นี้จะให้ตัวละครของเราเคลื่อนที่ไป 150 step ค่ะ จากนั้นเมื่อเคลื่อนที่แล้วนะคะ หลักการที่จะทำให้เจ้าตัวละครของเราวาดรูปสามเหลี่ยมก็คือง่ายๆเลยนะคะ เอา 360 หารจำนวนมุมนั่นก็คือ 360 หาร 3 หาร 3 ก็คือ 120 องศานะคะ เราจะให้ตัวละครของเราเนี่ย turn ไปทางขวามือนะคะ 120 องศาค่ะ ทดสอบดูนะคะ ได้เส้นที่ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการเคลื่อนไปข้างหน้า 159 แล้วก็หันอีก 120 องศาค่ะ ทำการ duplicate นะคะ ก็จะได้เส้นที่ 2 นะคะ ส่วนเส้นที่ 3 ก็ทำการ move ไป 150 step แล้วก็หันไปอีก 120 องศานะคะ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมกลับด้านแล้วนะคะ ซึ่งในที่นี้จะเป็นลักษณะของการเขียนโปรแกรมแบบลำดับค่ะ เราจะมาทำให้คำสั่งของเราเนี่ยสั้นลงนะคะ โดยการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ ซึ่งใน Scratch เนี่ยก็จะใช้คำสั่งนะคะ repeat นะคะ ในที่นี้จะเห็นว่าโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นการทำงานแบบซ้ำกันอยู่ 3 ครั้งนะคะ เราก็จะเอาคำสั่งมาใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำ3รอบนะคะ ส่วนที่เหลือก็ลบทิ้งได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เมื่อเราเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำนะคะ จะเห็นว่าโปรแกรมของเราเนี่ยสั้นลงนะคะ เรามาทดสอบการทำงานของโปรแกรมนะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบกลับด้านแบบนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่า ส่วนที่ทำให้รูปสามเหลี่ยมของเราเนี่ยเป็นแนวหันไปด้านไหนเนี่ยอยู่ที่การ turn ค่ะ อันนี้ลองเป็นการหันขวานะคะ เราจะลองมาเปลี่ยน ให้เป็นการหันไปทางซ้ายนะคะ 120 เราจะมาลองทดสอบโปรแกรมนะคะ ให้หันไปทางซ้ายนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้คือหันไปทางขวานะคะ ลองทดสอบดูค่ะ อาจจะเห็นว่าเป็นการ วาดสามเหลี่ยมแบบขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นแบบปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยนเป็น หันขวา 120 ทดสอบดูก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมของเรากลับมาเป็นแบบสามเหลี่ยมกลับด้านนะคะ สรุปก็คือเราอยากได้สามเหลี่ยมแบบไหนนะคะ ให้ดูการหมุนนะคะว่า จะให้หมุนไปทางซ้ายนะคะ หรือหันไปทางขวานั่นเองค่ะ ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบ ตรงกันข้ามกันแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ